เตี่ยของลูกตอนที่มีชีวิตอยู่เป็นคนทำบาปไปมากมขึ้นไตเติ้ลนี่โหดจังเลย<า>จำได้ว่าเตี่ยเนี่ยดื่มเหล้าบางทีไก่ก็กัดหมา,า <laughs> เไยขอไปตาลายหมากัดไก่เออใช่นะ <laughs> ลมมันขึ้นเตียจับหมามัด oh. และก็ตีจนตาย oh. บางครั้งก็แมวด้วย oh. อตอนตรูจริงก็ฆ่าไกไ่ไหวเจ้า oh. ทำทุกทุกปีปีละหกเจ็ดตัว oh. ตอนหลังอายเลยเลิกหมดทุกอย่าง <Okay. S 2> ไปอยู่วัดชอบคุยกับพระเ oh. ตียไปวัดอยู่นานจนมาอยู่วัดโพทองกับหลวงพ่อองค์หนึง่ง oh. ตอนนั้นเป็นสำนักสงฆ์ เี่ยครัหลังคาแฝดอยู่หลังเดียวและห้องน้ํากลับมาบ้านเตี่ยสร้างพระประธานองค์ใหญ่ oh. มีบริวารซ้ายขวาไว้ที่วัดโพทองเ oh. ตี่ยไปมาบ้านกับวัดจนเดี๋ยวนี้เป็นวัดที่ใหญ่เจริญรุ่งเรืองก่อนเตี่ยตายเตี่ยก็เริ่มคิดสร้างเมรูเผาศพเอาไว้เผาท่านเป็นศพแรก oh. Oh. ตอนเตี่ยตายเมื่อวันที่เจ็ดมกราคม oh. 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 <laughs> คิดการไกลดี oh. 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 สองห้าสามหกเมรุยังไม่เสร็จและเก็บศพไว้หนึ่งร้อยวันตั้งรอเมรุพวกเราลูกๆของเตีย <c oughs> ได้จัดผ้าป่าสร้างเมรุจนเสร็จจนเสร็จแล้วก็ได้เผาเตียเป็นศพแรกสมความตั้งใจของท่านจริงๆเออเ <c oughs> ออ <c oughs> แหม <c oughs> เป็นลูกที่น่ารักมากเลยล,ลูกมีวิ่ชายคนหนึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วก่อเสียชีวิตก็เป็นแบบชาวโลกทั้งหลายคือ ยิงนกตกปลาโตขึ้นก็กินเหลา้าม,มีครอบครัวก็มีเพื่อนมากเที่ยวกินเหลา้าตามร้านอาหารเที่ยวผู้หญิงผิดศีลข้อสามบ้างสี่บ้างเป็นประจำทุกข้อไปเลย <laughs> <laughs> บุญก็ทำบ้านในเวลาเทรศรกาลหรือภาป่า <c oughs> ลูกบอกบุญสร้างพระธรรมกายก็ให้แม่บ,บอกบุญสร้างพระธรรมกายให้แม่พี่ชายก็ทำมาร้อยบาท ชีวิตของพี่ชายเริ่มแย่ลงร้างกระขาดทุนลถกระถูกยึดลูกก็เอาเงินไปช่วยถ่ายคืนมาต่หลังก็ป่วยเป็นโรภาษาอังกฤษเอสพอลูกเศร้าพี่ชายป่วยก็คิดหาวิธีทําอย่างไรจะให้เขาหายตอนนั้นลูกพังขาวัดใหม่ๆเห็นผู้นำบุญพู้ถึงนอนุภาพกันมากก็บอกว่าให้สวดมนต์นั่งสมาธิสิตรงนี้จะช่วยได้ไมีคนหายกันเยอะแล้วลูกก็ได้สร้างพระไอพี่ชายหนึ่งองค์ เพราะถูกรางวัลที่สี่ตอนสร้างพระลูกถามหลวงพี่ว่าไม่รู้องค์ไหนนะ <c oughs> พี่ชายป่วยลูกจะอุปนิสียช่วยเขาเขาจะหายไหมหลวงพี่ก็ตอบว่าให้ไปบอกเขารักษาศีลห้าแล้วเขาอนุโมทนาบุญที่ลูกสร้างพระให้เขา <c oughs> แล้วก็เอาพระสิริมหาราธชาาธาตุให้เขาติดตัวเอาไวอารูปธรรมกายมีชื่อเขาติดที่ฐานองค์พรเขาดูให้เขากล่าวอนุโมทนาบุญ ก่อนตายเขาได้เห็นคนสี่คนมารับเขาแล้วเขาก็ขอผลัดไปอีกสองวันเ<อ>ช้าวันต่อมาเขาก็ขอทูบเทียนดอกไม้เงินใส่ถาดดอกไม้และเงินใส่ถาดลูกถามว่าเอาไปให้ใครเขาบอกว่าให้หลวงพ่อนะ่ะสิลูกก็ถามไปว่าไหนไม่เห็นมีเลยเขาก็หันมาว่านั่นไงองค์เบรเริ่มเลยทองคําทั้งองค์ไม่เห็นหรือไงอแปลกมากเขาไม่เคยมาวัดพระธรรมก,กาย ไม่เคยไปกราบหลวงพ่อวัดปากน้ำทองคําเลยแต่ก็เห็นหลวงพ่อวัดปากน้ำได้อย่างไรวันต่อมาตอนตีสามตื่นขึ brands, ้นมาออกไปนอกบ้านนั่งพระเพียรปนมือแต้เป็นนานก็เข้าไปถามว่าทำอะไรเขาก็บอกว่าสาวกของหลวงพ่อธรรมชโยมาสีรูปเขาเลยยืนอยู่หน้าบ้านตั้งตีสามถึงเจ็ดโมงเช้าแล้วก็คลานก็้าไปนอนบอกว่าพระไปแล้ว สวันต่อมาเขาก็สิ้นใจตอนบ่ายสามโมงวันที่หายผมมาปันสองห้าสี่สามเอชัยสาวกห <c oughs> รือเปล่านะเนี่ยเมื่อปีสี่หนึ่งถิ่นกุญญาย <c oughs> ลูกเขาวัดเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำบุญทุกบุญ<อ>ไม่เคยขาดขึ้นธรรมะปฏิบัติขึ้นปฏิบัติธรรม,มะมั่นคงไม้จะมีข่าวไม่ดีกระตากระทำบุญเลื่อยมาจกนกระทั่งบัดนี้ ลูกก็มีคำถามว่าตอนนี้เตีย่ยตายแล้วไปไหนเป็นอะไรทุกบุญตั้งแต่ปี41หนึ่งถึงสี่หกเตี่ยได้รับหรือเปล่าถ้าเตี่ยกำลังลำบากลูกจะทำอย่างไรดีคะพี่ชายลูกตอนนี้ตายแล้วอยู่ที่ไหนทำไมก่อนตายเขาเห็นแบบที่เรามาทั้งๆงทีง่ไม่เคยมาเห็นอะไรที่วัดพระธรรมกายเลยแล้วเขารู้จักชื่อหลวงพ่อธรรมชโยได้อย่างไรด้วยคะเขาจะต้องโดนตัดสินที่ยมโลกไหมเขามีอะไรจะรถดมารับหรือเปล่าโอ <laughs> ว่าตอนที่ลูกไปปฏิบัติธรรมที่หมู่บ้านปฏิบัติธรรมลูกฝันว่ามีคนนุ่งผ้าแดงคลาำๆจูงกระเบนเสื้อไม่ใส่ตัวใหญ่ได้มาอยู่ใกล้ลูกชี้มือมาแล้วก็บอกว่าให้ไปบอกพี่ชายว่าให้รักษาศีลปฏิบัติธรรมเลิกกินเลิกเ,กเ,กเ,กเกที่ยวได้แล้วความตายมาถึงตัวแล้วอย่ามัวหลงระเริงกันนักพอลูกกลับไปบ้านพอดีพี่ชายทั้งสามคนก็มาโดยไม่ได้นัดหมายก็เลยเล่าความฝันให้ฟังตอนนั้นพี่ชายคนนี้ยังไม่ตาย ก็เตือนเขาแต่ไม่มีใครเชื่อเลยต่อมาพี่ชายาคนนี้ก็ตายลูกไม่รู้จะทำอะไรดีกับพี่ชายอีกสองคนนะเจ้าคะอ่ำมาเลยคุณ <c oughs> เตีย่ยตายก่อนตายเนะี่ยท่านเห็นภาพพระประธานแวบเข้ามาแต่ว่าท่านนะ่มีอัยาศัยเป็นคนใจร้อน สจริตสักหน่อย oh. เลยไปเกิดเป็นยักษ์ oh. นาดุแต่ว่ามีผิวสีทองคำ oh. แตกต่างจากยักษ์ตนอื่น oh. เพราะบุญที่ติ้สร้างพระประทานเอาไว้ oh. มีวิมานเป็นทองใหญ่ปานกลางอยู่ชั้นจาตุมหาราชิกา oh. ส่วนพี่ชายที่ตายด้วยโลกเอส ตอนตายใหม่ๆเจ้านาทีก็พาปยมโลกมีทั้งบุญทั้งบาปได้นึกถึงบุญที่ทำเพียงเล็กน้อยกับบุญที่เคยบวชพระและบุญที่ทำก่อนตายที่น้องสาวแนะนำกับกรรมที่ทำเป็นอาชินกรรมคือยิงนกตกปลากินเหล้าเที่วผู้หญิงที่เป็นโรคเอสพระยายามราชจึงพิพากษาให้ไปเกิดเป็นกุมพันธ์ ให้มาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกตามปกติบนสวรรค์ชั้นจตุที่เป็นกุมพันเจน้าหน้าที่บางท่านจะมาทำงานในยมโลกหนึ่งปีกับสามเดือนบ้างหกเดือนบ้างแต่พี่ชายมีวิบากกรรมมากต้องมารับเวรเป็นเจ้าหน้าที่เก้าเดือนพ oh. ักสามเดือน oh. คือมากกว่าคนอื่นเขา ดีไปทำทั้งปีนี <laughs> ่ย <laughs> ก่อนตายได้เห็นภาพอะไรต่างๆที่เห็นเป็นหลวงปู่มั่งเห็นเป็นสาวกอะไรมั่ง <laughs> <laughs> เป็นเพราะบุญบันดาลให้เห็น<อ>จากการทำบุญช่วงสุดท้ายซึ่งจริงแล้วพี่ชายเคยเห็นภาพหลวงปู่ทองคำมาก่อนโดยน้องไม่รู้<อ> <laughs> คือมันมีภาพหลวงปูอ่อยู่เนี แต่น้องสาว้็ไม่รู้ครับละบุญก็เลยบันดาลส่วนอีกวันหนึ่งเนี่ยจริงแต่ตีสามถึงเจ็ดโงเช้าจะเห็นสาวกเเพราะเพอเพอเพราะคิดไข้แต่ก็ดีก็เป็นฝ่ายกุศลกรรมจึงชะลอไม่ให้ไปมหารลกลอให้มาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกก่อนครับส่วนที่ตัวเองฝันเห็นน่งจงก็เป็นอะไรต่างๆมานั่นน่ะเกิดจากความคิดที่สั่งสมมา เพราะไม่ชอบหน้าพี่ชายที่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน oh. กับกรรมนิมิตของพี่ชายเอง oh. พอดีมาพร้อมกันเข้ากับชีวิตจริงก็เลยฝันไปอย่างนั้น oh. บุญที่ทำให้ก็ส่งไปให้เตียเตียก็ได้รับบุญทุกบุญเตียบตอนนี้ภูมิใจในบุญตัวเอง oh. ที่สร้างพระประธาน oh. และมักจะดูยกแขนมาดูผิวสีทองคำ oh. ซึ่งแตกต่างจากยักษ์ตัวไปจะผิวดำครับครับแต่นี่ผิวสีทองคำ<อ>เตียจึงภูมิใจมาก<อ>เป็นยักษ์ที่มีความภาคภูมิใจคราวในตัวเองเหลือเกิน<อ>เดินไปที่ไหนก็ยกแขนดูไปเรือ่อยๆสีทองคำคแล้วก็ขอบใจลูกที่ส่งบุญไม่ให้ได้รับหมดทุกบุญแหละ พี่ชายก็เช่นเดียวกันแล้วก็ดีใจถ้าส่งไปให้อีกจะได้พ้นกรรมเร็วๆเข้านี่ก็เป็นเคสสตี่สั้นๆในวันนี้